สวัสดีครับทุกๆคนกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับวันนี้เราจะมาเล่นกันที่หลังบ้านเพื่อนกันนะครับ โดย map นี้จะเป็น map Trick Shot Simulator ครับเป็นการรวบรวมมินิเกมต่างๆนะครับที่เราเล่นกันได้อย่างง่ายดายเลยนะฮะ เฮ้ยตรงนี้มีอะไรให้เล่นบ้างเนี่ย ให้โยนขวดโอ้อันนี้เป็นกีฬาโยนขวด ให้กดคลิกที่ค้างไว้แล้วก็โยนปุ๊บนี่โยนขวดตั้งไปเลย ให้มันตรงเอ้ยเกือบได้คูณสองได้ตังค์มาแล้ว นี่ครับคูณสองไปแล้ว เกมนี้ต้องโยนขวดให้ตั้งมันถึงจะได้เงินเยอะขึ้นนะครับ เรามาสำรวจหลังบ้านเพื่อนกันก่อนนะครับว่ามีอะไรให้เราเล่นมั่งนะฮะ เพื่อนๆทุกคนนี้เข้ามาเล่นจานร่อน อ๋ออันนี้เป็นเตะฟุตบอลนะครับ และชุดนี้เป็นชุดของสนามหลังบ้านเนาะเอาไว้เปิดสุ่มกาชาอีกแล้ว <laughs> เงินไม่พอในการสุ่มโอเค ต้องเล่นจนกว่าจะครบ เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่มาแล้วเอ้ยตั้งแล้วเฮ้ย เอาดิได้คูณสองมาล่ะ แรงไปปะเนี่ย <laughs> คือเราต้องกะแรงด้วยนะครับพอมีเงินเราก็มาตรงจุดนี้นะฮะจะให้เราสุ่มกาชา เฮ้ยได้อะไรอ่ะ สุ่มมาเลยสุ่มมาเลยครับ ได้เป็น อะไรจานสีดำเฮ้ยอะไร <laughs> เป็นจานร่อนสีดำเหรอ จานร่อนสีดำเขาก็จะให้เรามาดูที่กระเป๋านะครับว่าทำอะไรได้มั่ง จานร่อนจะเพิ่มความแม่นยำสองอันนี้ขวดน้ำหนึ่ง โอเคติดตั้งอันนี้เลยดีกว่าครับ ตรงนี้เป็นอะไรอ่ะการโยนจานนี่ไงเราได้จานร่อนมา เฮ้ยลงไหมโอ้โหไม่ลงครับอีกนิดเดียวเอง นี่ลงอันที่สองตรงกลาง ไหนลองโยนอันที่อันใหญ่สุดดิ <laughs> เอ้า ไปลงอันเล็กเฉย โอเค อันนี้ได้เล็กแล้วครับ เฮ้ยอยากไปแบบเสาไกลอ่ะเสาไกลได้ปะ โอ้โหไม่ได้ครับ อันนี้บินตกไปไม่เข้านะครับเฮ้ย นิดเดียว โอเคได้ไหม ลองไปเตะฟุตบอลกับเพื่อนคนนี้ดีกว่าครับเผื่อว่าต่อไปนะเราจะได้เป็นนักฟุตบอลทีมชาตินะ เอ้ยนี่ครับได้โบนัสเงินมาสิบ เตะไปเลยครับโอ้โหกลางโกเฮ้ย ชาร์จเรียบร้อยคูณสอง นี่ไม่เข้าเอาโหเด็กๆทุกคนจะต้องชอบการมีสวนหลังบ้านอย่างนี้แน่นอนเลย มีอะไรให้เราทำได้เยอะมากเลยครับ เดี๋ยวลองเข้าไปเล่นจานร่อนดิครับ จานร่อนจึ๊บนี่ผ่านไปแล้วครับตรงกลางเอ้ยไม่ชน โอเคเฮ้ยยากเหมือนกันนะเนี่ยดูเรามันเจ้าแห่งการโยนจานร่อนโอเคคูณสอง ไปอีกแล้วครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราต้องเล่นในแผนที่นี้ให้ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับถึงจะปลดล็อกแมปต่อไปได้นะครับ โหทุกคนน่าจะสนุกกันมากเลยเนี่ย ไหนมีเงินหกร้อยแล้วสุ่มอะไรได้อีกอะสุ่มครั้งละหนึ่งร้อยดอลลาร์ เปิดเลยครับเผื่อจะได้ของดี อะไรเอ่ย ได้อะไรอ่ะแปดลูกเฮ้ยเครื่องดื่ม <laughs> ได้แก้วน้ำเครื่องดื่มมา เดี๋ยวดูไอเทมชิ้นต่อไปดีว่าเราจะได้อะไรมาเพิ่ม อะไรเอ่ย มาเป็น เอ้ย โอ้โห อันนี้ได้ซ้ำนะครับ ลูกบอล โอเค ลูกบอลลูกใหม่มาแล้ว นี้เพื่อนๆที่อยู่ส่วนหลังบ้านก็เข้ามาสุ่มไอเทมเหมือนกับเรานะครับ ชิ้นต่อไปคือ เอาจานสีดำเหมือนเดิมครับ เหลือแค่สองดอลลาร์ <laughs> เอ้ย ได้อะไร เฮ้ย ไม่ได้ potion สีม่วง ได้ดวงจันทร์ก็ยังดี เอ้ย ได้เพชร ได้ โอ้โห อันนี้ได้เพชร ได้อันหายากด้วยครับ เพิ่มความแม่นยำแปด นี่เราได้ห่วงเพชรมาใช่ไหม นี่ครับ โอ้โห อันนี้แบบดูถึงความไฮโซอะ รู้เลยว่าบ้านรวย ขนาดห่วงยังเป็นเพชรเลยครับ ไหนบอกเพิ่มความแม่นยำไงไม่เห็นแม่นเลย โห คนนั้น เฮ้ย ลงครั้งแรกครับ โห เสาไกล อันนี้น่าจะยากสุดเลยอะ โอเค ลงอีกแล้ว นี่เพิ่มความแม่นยำแจ่มมาก หืม ได้เนี้ยตัวทำแต้มของเราเลยอะ นี่เราแวะไปเตะฟุตบอลกันต่อนะครับ นายชอบเล่นฟุตบอลมากเหรอ คนนี้น่าจะชอบเล่นฟุตบอลมากเลยนะครับเนี่ย ดูเขามีความสุขกับการเล่นบอลมากเลยครับ คือเล่นไปด้วยกินแตงโมไปด้วยฮะ เฮ้ย อัดเตะเข้าโก๊ะ นี่ครับ อัดอย่างไกล เตะไปเลย คูณสอง นี่ นี่ครับ เราครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ สามารถไปปลดล็อกแมปต่อไปได้นะครับ ใช้เงิน หนึ่งพัน ดอลลาร์ ซื้อเลยครับ เปิดล็อก area การเล่นใหม่ๆ อันนี้สวนหลังบ้านจริงเหรอ โคตรใหญ่เลย บ้านใครกันนี่ อันนี้เป็นเตะฟุตบอลขึ้นไปบนสไลเดอร์นะครับ โห ต้องเตะให้ลงตรงกลางสไลเดอร์ถึงจะได้คูณเยอะเหรอ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห ลงกระเด็นออกไปข้างนอกครับ เตะแรงเกิน เราต้องมาเล็งให้ดีๆนะเนี่ย เอาใหม่ เอาใหม่ เล็ง โอเค มันยังไม่ลงตรงสไลเดอร์เลยครับ เดี๋ยวต้องกะแรงให้ดีๆ เฮ้ย ไปเลย นิดเดียว มันจะไหลเข้าไปแล้ว เฮ้ย มัน โอ้ย ลงครั้งแรก โอ้โห สำเร็จแล้ว เย้ อันนี้เป็นการโยนขวดน้ำ แต่เราโยนเป็นแก้วน้ำนะเนี่ย เฮ้ย ตรงกลาง เฮ้ย ไม่ถึง ต้องกะแรงอีกหน่อยนึง โอเค แต่มันยังไม่ตั้งนะเนี่ย น้ำหกมาแล้วมั้ง โยนดีๆครับ โยนดีๆ คราวนี้ อ่า <laughs> คนนั้นโยนถังน้ำยังใหญ่อะ เฮ้ย ล้ม ขอตั้งๆหน่อย โอ้ อันนี้ตั้งแต่ลงข้างล่าง สงสัยต้องไปเพิ่มไอเทมที่มันให้แม่นยำกว่านี้เนี่ย วันนี้สุ่มครั้งละ สี่ร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ ดูดิว่าของจะเทพขนาดไหน ได้เลย อะไรอะ ก๋วยเตี๋ยว <laughs> อันนี้มันไม่น่าใช่ลูกบอลก๋วยเตี๋ยวนะ มันน่าจะเป็นลูกบอลลายคลื่นมากกว่า โอ้ ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นลายคลื่นน้ำนะครับ แม่นไหม เฮ้ย แม่นกว่าเดิมจริงอะ โห ดูครับ นี่ลงทุกรอบอะ ปกติลูกบอลเรานี่กลิ้งออกไปข้างนอกตลอดเลยนะครับ ยังแจ่มครับอันนี้ ลักษณะเด็กเล่นอันนี้นี่กว้างใหญ่สุดๆไปเลยนะครับ โอ้เด็กๆน่าจะชอบมากเลยตรงนี้ อันนี้เป็นจานร่อนที่จะต้องให้มันลงตรงปราสาททรายนะครับ ให้มันลงตรงพอดี มันจะได้คูณสอง ไหนมาลองโยนกันสิ เอ้ย โอ้โห ไหนจานร่อนเพชรเรามันไม่ทำงาน โอ้โห กลิ้งออกไปข้างนอกแล้ว ตรงนี้ ไม่ลง เฮ้ย เอาดีๆ ลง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 หน่อยเพื่อน ลงลงหน่อยเพื่อน อายเขาเนี่ย โอเค ลงครั้งแรกนะครับ โหโซนปราสาททราย ขอลง <laughs> นี่ ปากกลางยอดเจดีเลย เออ โอ้โห กระเด็นออกมา โอ้ความแม่นเราเริ่มน้อยลง สงสัยต้องไปสุ่มไอเทมเพิ่มมาเนี่ย อยากได้ของแบบเทพๆอ่ะ มาเลย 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 จะได้อะไรเอ่ย ชิ้นต่อไป ได้เป็นลูก บาสเกตบอล ลูกบาสเกตบอลแบบธรรมดามากอะ อยากได้ตัวถังน้ำอันใหญ่ที่มันเป็นลายคลื่นอ่ะ ไปเล่นโยนขวดนี่น่าจะขี้โกงน่าดูครับ เป็น เป็นถ้วยกาแฟนะครับ เฮ้ย เหลือสุ่มได้อีกสองครั้งนะครับ เงินเราก็จะหมดแล้ว ขอดวงตาปีศาจได้ไหมเนี่ย ดวงตาซาวรอนเนี่ย อ๋อ นี่ได้เป็นคุกกี้ก็ยังดีนะ อันนี้เป็นสุ่มครั้งสุดท้ายแล้วนะครับ ได้ของแรเปล่า โอ้โห ซ้ำ What นี้เราลองมาเล่นจานร่อนกันต่อมั่งนะฮะ เป็นด่านใหม่ อันนี้จะเป็นยางรถยนต์ทาหลากสีเลยนะครับ เป็นรูปเหมือนโดนัทเลย แล้วปาเข้าไปให้มันเข้าตรงกลาง โอ้ย แรงน้อยไปหน่อย เพิ่มแรงครับ อุ้ย อันนี้ก็แรงเกิน นี่ โอเค เข้าตรงกลางพอดี นี่ เอ้ย แรงไปอีก โอ้โห กว่าจะเข้า นี่ได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ มาเล่นโยนบอลครั้งสุดท้ายกันดีกว่า ก่อนที่เราจะไปใน area ต่อไปกันนะฮะ เฮ้ย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอเค ไปแล้ว เก้าสิบเจ็ด อันนี้ได้เงินอีกคูณสอง ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สามารถปลดล็อกพื้นที่ต่อไปได้เรียบร้อยนะครับ ไปวิ่งไปดูพื้นที่ต่อไปกัน โอ้โห พื้นที่ต่อไปแบบวิ่งไกลมากเลย แล้วนี่มันตึกอะไรเนี่ย สูงสุดๆ แมปต่อไปนะครับ อยู่ที่ สี่พันหนึ่งร้อย โอเค เปิดแมปเรียบร้อยนะครับ ในนี้จะเป็นโซนของโรงเรียนอย่างนั้นเหรอฮะเนี่ย เฮ้ย อันนี้ สองพัน เปิดอะไรได้อะ โห เป็นไอเทมแบบใหม่ ตรงนี้คือเครื่องฟิลเหรอ โอ้ อันนี้คือเกมแรกของเราเป็นการวางขวด โห ท้าทายสุดๆ ต้องวางบนเก้าอี้ เก้าอี้เรียนที่แบบเล็กมากๆเลยอะ มันวางยากมากเลยเนี่ย โอ้ เลยอย่างเดียวเลย ตอนนี้ เมื่อกี้ลงอย่าง landing สวยแค่ทีเดียวนะครับ เล่นอันนี้ก่อนดีกว่า โยนบอล อันนี้จะเป็นโยนบอลให้เข้าตะกร้านะครับ อีกทีนึง อื้อหือ เลยไม่เข้าอีก โอ้ อื้อหือ ไต่ขอบเลยครับ เล่นยากเหมือนกันนะครับเนี่ย แมปที่โรงเรียนเนี่ย การละเล่นเริ่มแบบ ยกระดับมากขึ้นเรื่อยๆ เก็บได้โอ้ย มือเป็นอะไรเนี่ย โยนจนแบบว่ามือเปี้ยงหมดแล้วนะ อันนี้เป็นจานร่อน ให้เข้าตรงกระดานดำเหรอ กระดานดำอันนี้ถูกเจาะรูเอาไว้นะครับ ต้องให้จานร่อนมันผ่านตรงรูตรงกลางเป๊ะๆเลยเหรอ โหโคตรยากอะดูดิ แล้วรูมันอย่างเล็กอะ โอ้โห แต่เราก็เข้าได้นะครับ ครั้งแรก <laughs> เฮ้ย ต้องแรงประมาณนี้ใช่ไหม อืม เกือบเข้า มันต้องเลยกลางมานิดนึง เป็นโยนห่วงให้เข้าตรงหลอดทดลองนะครับ โอ้โห พอดีเป๊ะ โอ้ย อันนี้เฉียดไปนิดนึง เฮ้ย อืม เลยครับ วันนี้ไปเก็บเงินจากการเล่นมาได้ หกพัน นะครับ ต้องมาสุ่มไอเทมหาตัวช่วยแล้ว งั้นไม่ไหวยากมากครับ ต้องหาไอเทมที่มันเพิ่มความแม่นให้เรามากกว่าเดิมนะฮะ เฮ้ย ได้เป็นอะไรอะ เฮ้ย ไม่เอาซ้ำดิ โอ้โห ได้แล้วอะ ของชิ้นต่อไปคืออะไรอะ แก้วมัก ลูกวอลเลย์บอลนะครับ ไม่เอา ไม่เอาวอลเลย์ โอ้ พระเจ้าช่วย ต้องมาฟิวชั่นแล้วล่ะ นี่วอลเลย์บอลเพิ่มความแม่น ลูกบาสมา เอาได้บาสเกตบอลลูกใหม่ที่แรงกว่าเดิม ได้ลูกบอลมาใหม่แล้วนะฮะ มันต้องต้องแม่นขึ้นในลูกบาสเนี่ย เอาไว้ชูตโดยเฉพาะ เออ โอเค อือหือ เพิ่มความแม่น เลย แรงนิดนึง นั่นไง โอ้แจ่มแล้วครับงานนี้ แม่นขึ้นเยอะ โอ้โห ชุดเป็นลง ชุดเป็นลง ดูดิ โอ้ได้เงินมันละงานนี้ ความแม่นที่หายไป <laughs> เย้ อันนี้โยนบอลจนได้เงินมาหมื่นหนึ่งแล้วนะครับ เราจะไปสุ่มไอเทมให้มันแข็งแกร่งกว่าเดิม ได้ห้าสุ่ม สุ่มกี่สุ่มเก้าอะตอนนี้เอาหมด เฮ้ย จะ โอ้โห แก้วมัก ตามอีกแล้ว ขอของใหม่หน่อยครับ มีอะไรใหม่ๆมาให้มั่งครับเนี่ย ชิ้นต่อไปแตงโม อยากได้ไอ้ไอ้ตรงนั้นนะอยากได้สีแดงอ่ะเหยือกจางหายอ่ะ ไปเร็ว ขอสีแดงหน่อย คริสตัลก็ได้ ลูกบอลคริสตัลอ่ะ ลูกบอลเล่มาอีกแล้วเหรอ โอ้ อะไรเอ่ย แตงโม <laughs> แตงโมแบบไม่ธรรมดา ไหนครับ ลองไปโยนจานร่อนดิ ได้อันใหม่มา น่าจะโหดขึ้นนะเนี่ย เราจะต้องโยนเข้าตรงกลางมากขึ้นกว่าเดิมมัน เฮ้ย นี่ครับ โอ้โห เข้าตรงกลางเป๊ะ แม่นขึ้นอะไรมันก็ง่ายขึ้นเยอะอะดูดิ เข้าตรงกลางตลอดครับ โอ้โห คนมันแม่นอะทำไงได้อะ เอ้ย เอา <laughs> ไม่น่าชงตัวเอง เอ้ย เกือบเข้า นี่ครับ เรียบร้อย ตรงกลาง คูณสองเงินไปเลย นี่เราลองไปโยนห่วงวิทยาศาสตร์กันบ้างนะครับ กับอุปกรณ์ที่เราอัปเกรดมาใหม่ โอ้โห โยนอย่างทีเดียวเป๊ะแล้วครับ ครั้งแรกเข้าเลย สุดยอดครับ อัปเกรดมาความแม่นแบบเยอะมาก อย่างกับจับวาง เอ้ย โยนไปแล้ว ตรงกลาง เออ พอดีเป๊ะ ริม อือหือ ขอสามขวดทีเดียวเลยได้ไหมเนี่ย โอ้แต่อันนี้ได้คูณสอง โอ้กะแรงดีๆนี่เข้าตลอดนะครับ อันตรงกลาง เอ้ย คูณสอง นี่ครับ เป็นไง โยนเป็นลง โยนเป็นลง อือหือ อันนี้ก่อนที่จะครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราจะไปลองโยนขวดกันนะครับ ด้วยแก้วมักนะฮะ ว่าจะลงตรงตั้งตรงไหมเนี่ย โอ้ ชนต้นไม้ก่อนเลย อันนี้มันแก้วใหญ่ขึ้นแล้วนะ ชนต้นไม้เหรอ นี่ครับ โอ้โห เป๊ะ อีกทีนึง โป๊ะเชะ ขอตั้งๆหน่อยก่อนจบสวยๆ ได้ไหม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วจะขออีกที เฮ้ยทำไมแก้วไม่ตั้งอะ แก้วไม่ตั้ง โอเคครับ อันนี้มันน่าจะไม่ตั้งแล้วครับ น่าจะได้แค่นี้แหละ โอ้โซนต่อไปจะเป็นโซน วี ไอ พี แล้วครับ โซนห้างไวเกียร์ เงินในการเข้าพื้นที่นี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพัน เนาะ โอ้ซื้อพื้นที่เลยครับ โห มันกว้างใหญ่สุดๆเลย มันเป็นแบบศูนย์รวมเฟอร์นิเจอร์อย่างนั้นเหรอ โอเค ดูมีพื้นที่แบบเยอะมากๆ จานร่อน เราจะมาบุกในห้างเขาเหรอครับเนี่ย อันนี้ถือว่าเป็น map ที่มีความกว้างหลากหลายมากเลยนะครับ และถ้าเพื่อนๆสนุกกับคลิปนี้นะครับ และอยากจะดูด่านต่อไปของแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ และกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคน สวัสดีครับ